Tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā aṭṭhaṃsu. Purimañca disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūḷho, kuvero
วิดีโอคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบรมครูบาอาจารย์ หลวงปู่ หลวงพ่อ พระอาจารย์ผู้มีเมตตาศักดิ์สิทธิ์ สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทย ไปกับบิ๊กแอ๊ด ไปที่ไหนแล้วมีความสุขเพลิดเพลิน ประทับใจถูกใจมักจะมาบ่อยๆ ไปเที่ยวมาเที่ยวที่นี่บ่อยๆ ถูกใจเพลินเพลินจริงๆ และที่นี่คือ วัดบางกระพ้อม อัมพวา สมุทรสงคราม อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ได้กราบสักการะบูชา หลวงพ่อคง ธมมโชโต พระเกจิอาจารย์ ผู้มีเมตตาศักดิ์สิทธิ์มากๆ เดินออกกำลังกาย พักผ่อนหย่อนใจ อิ่มบุญอิ่มใจ สบายใจ ที่นี่แหละครับ ตอบโจทย์ได้ทุกประการ แลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งสำคัญ เหมาะที่จะมาพักผ่อนมาเที่ยวมาไหว้พระเสริมสิริเป็นมงคล เดินขึ้นไปกราบใกล้ๆองค์หลวงพ่อคง วัดแห่งนี้ต้องบอกว่าเมื่อเข้ามาแล้ว ต้องบอกว่าอึ้งทึ่งถูกใจจริงๆครับ มีไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา จึงถ่ายภาพมาฝากทุกท่าน ขึ้นชื่อว่าบุญ มีอะไรก็ทำไป อย่าไปเลือก ว่าบุญน้อยหรือบุญมาก ทำไปเดี๋ยวมาเอง ขึ้นชื่อว่าบุญ มีอะไรก็ทำไป อย่าไปเลือก ว่าบุญน้อยหรือบุญมาก ทำไปเดี๋ยวมาเอง คำสอนจากหลวงพ่อคูณปริสุทโธ คำว่าเดี๋ยวมาเองนั้น ผมเข้าใจเองว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องการปรารถนาอธิษฐานเอาไว้ น่าจะประมาณอย่างนั้นนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ อย่าลืมอย่าพลาด ฝากไว้นะครับ ที่นี่ที่นี่ที่นี่งดงามศักดิ์สิทธิ์เป็นมงคลมาตลอด วัดบางกระพ้อม บารมีหลวงพ่อคง ธมฺมโชโต อัมพวา สมุทรสงครามหรือว่าแม่กลองนะครับ มาเที่ยวกันมาทำบุญกันโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ